เมตตาท่านได้
ป่าเฮโล
เคลื่อนย้ายลงไปจากอาคารกิตติคุณชั่วขณะ
ร่วมใจ ชุมชนรักใคร่ปองดอง
นะคะในเวลานี้ขอความร่วมมือด้วยค่ะนะคะเจ้าหน้าที่จะเรียนเชิญท่านตรงจากอาคารกิตติคุณก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะอัญเชิญพระประทีปพระราชทานและถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ในส่วนของ กระทงพระราชทานค่ะ ชุดปกติขาวจะไปตั้งแถวอยู่ตรงข้ามด้านฝั่งริมแม่น้ำปิงนะคะและหันหน้าขึ้นทางด้านทิศเหนือคือหันหน้ามาทางอาคารกิตติคุณค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน
เพื่อเตรียมถวายความเคารพนะคะโดยการวันทยาหัตถ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
ขบวนที่กำลังเคลื่อนผ่านสายตาทุกท่านอยู่ในขณะนี้
หลังจากที่ป้ายขบวนเคลื่อนไปแล้วชุดปกติขาวท่านจะเคลื่อนย้ายไปฝั่งโน้นนะคะริมน้ำปิงค่ะ
คือขบวนแห่กระทงสาย ของชาวชุมชนเชียงทองเหนือ ร่วมกับชาวชุมชนเชียงทองใต้
และหันหน้ามาทางอาคารกิตติคุณนะคะขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
ขบวนที่หนึ่งประกอบไปด้วยป้ายชุมชน คณะกรรมการของชุมชน เดินถือโคมวัว
ในขณะนี้
ร่วมงานประเพณีลอยกระทงสาย
การแสดงของ ชุมชนเชียงทองซึ่งประกอบด้วยชุมชนเชียงทองใต้
ไหลประทีปหนึ่งพันดวง นำทีมโดยประธานชุมชนเชียงทองเหนือ
ร่วมกับชุมชนเชียงทองเหนือนะครับก็
และชุมชนเชียงทองใต้
เป็นการแสดงร่ายรำฟ้อนรำนะครับเพื่อที่จะได้นำ
คุณสุทินนินพันธ์ และผู้เชี่ยวชาญการยกระดับ
กระทงที่เป็นสายกระทง
ขบวนที่
สายที่สามนะครับเข้าสู่การจัดงานครับ
สองเนียงทองปกป้อง แสงประทีปงามส่อง
เป็นการร่ายรำและรวมไปถึงวัฒนธรรมในการตีกลองครับเป็นกลอง
เป็นการแสดง ขบวนแห่
ท้องถิ่นครับที่ชุมชนเชียงทองใต้พร้อมกับชุมชนเชียงทองเหนือได้อนุรักษ์รักษาไว้ครับและมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับ
ชาวชุมชน
เยาวชนเพื่อที่จะได้สืบสานวัฒนธรรมการตีกลองที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนนี้ไว้ให้อยู่สืบไปนั่นเองครับ
เมตตาของผู้ใหญ่คือกำลังใจของผู้น้อยกำลังใจนั้นสำคัญเสมอค่ะวันนี้เราได้รับกำลังใจอย่างสูงสุดเลยทีเดียวนะคะจากในส่วนของท่านชัยวุฒิคณาคมานุสรณ์